สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกีตาร์มาแนะนำนะคะ เป็นยี่ห้อ เรโซเนส รุ่น เดี๋ยวแป๊บนึง อาร์ เอ หกหนึ่งศูนย์ นะคะ จะเป็นทรง โอ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้ Topsolid เลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นมาฮอก อันนี้เป็นขนาด สี่สิบ นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเจ้าตัวนี้ดูก่อนเนาะ
สี่สิบนิ้วทรง โอ เอ็ม นะครับผม สวยตัวเนี้ย อ่า ลูกค้าเขาว่าสั่งเยอะตัวเนี้ย ส่งออกต่างจังหวัดเยอะมากเลย
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ Topsolid ด้วย
เป็นหน้าไม้แท้นะอ่าแล้วมันเป็นทรง โอ เอ็ม ที่หลายๆคนเขานิยมเล่นกันเยอะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อน ซาวอุ่นมาก แจ๋ว ตัวนี้หลายท่านอ่ะสามารถเอาไปหากินได้เลยนะครับผม เสียงมันจะออกอุ่น แล้วก็เสียงออกเป็นเม็ดเลย สายที่ติดมาเป็นสายเบอร์สิบด้วย แล้วก็เล่นง่ายถนัดมือ อ่า ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย นะคะ
สามพันหนึ่งร้อย
อันนี้
ไม่แพงครับผม
ใช่จะได้ของแถมครบชุดเลย จะเป็นปิกสายแจ็คเหล็กขันคอ แล้วก็กระเป๋าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ส่วนค่าส่งนะคะ เหมือนเดิมเลย โอนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เก็บปลายทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ปลายทาง โอนค่าส่งด้วยนะคะ นิดนึง
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าปลายทางอ่ะถ้าเกิดว่ามัดจำค่าส่งได้อาจจะดีมากเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่ต้องกลัวร้านโกงครับพวกผมมีหน้าร้าน <laughs> ไม่ต้องกลัวโดนโกงอ่าถ้าไม่สะดวกมัดจำก็ไม่เป็นไรก็ทักแชทเข้ามาคุยกันได้อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะอยากให้มัดจำแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลยที่ให้มัดจำอ่ะเพราะว่ากลัวว่าพวกเกรียนมันสั่งของแล้วไม่เอาอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอหรอกนานๆทีมันจะมีอยู่อย่างเดือนหนึ่งพวกผมส่งอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยตัวบางทีมันก็เจอแค่คนสองคนแหละที่ที่ที่สั่งของแล้วไม่เอาอะไรประมาณนี้อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ายังไงก็เข้าทักแชททักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลย
หรือจะมารับที่หน้าหน้าร้านเลยก็ได้นะคะ
อ่าเข้าเข้ามารับที่บ้านก็ได้นะครับผมอ่าอยู่ที่ไหนนะอยู่อ่า
ซอยท่าอิฐสิบแปดค่ะ หมู่บ้านเดอะวิลล่ารัตนาธิเบศร์
อ่าถ้าใครอยู่จังหวัดนนท์อ่ะถ้ากทมก็เข้ามาเอาที่บ้านก็ได้จะส่งไลน์แมนก็ได้นะจะส่งจะส่งด่วนได้ได้ของได้ของ
ได้ของภายในวันนั้นเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเดี๋ยวผมจะสตัมเสียงให้ดูก่อนตัวนี้น่าเล่นมาก โอ้เสียงดีมากเลย แจ๋ว ลูกค้าสามารถเอาไปใช้เล่น strum คอร์ดหรือว่าจะเล่นแบบ picking finger style ก็ได้ เพราะว่ากีตาร์ทรง โอ เอ็ม อ่ะมันทำออกแบบมาสำหรับ การเล่น picking finger style อยู่แล้ว แต่ใช้ตีคอร์ดก็ได้เหมือนกัน แล้วแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ส่วนใหญ่กีตาร์พวกนี้ผมจะไล่เสียง balance ให้แล้วนะครับผมลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย โอเค ฝากร้านเลย
โอเคนะคะ สนใจทักแชทหรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ หรือว่าจะทักมาในเพจก็ได้ค่ะ ฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ